กฎแห่งกรรม เรื่อง ทำเหตุดีผลก็ย่อมดี สัมมาสมาธิ การที่สาธุชนปฏิบัติธรรมะก็เพื่อฝึกจิตใจของตนให้เป็นสัมมาสมาธินั้น จะต้องรู้จักแยกแยะให้ออกว่า ส่วนไหนเป็นเหตุและส่วนไหนเป็นผล ให้สนใจแต่เรื่องเหตุเป็นเบื้องต้น ถ้าเรื่องเหตุของตนนั้นทำได้ถูกต้องดีแล้ว ส่วนของผลนั้นมันก็ต้องตามมาเอง แต่ถ้าคิดว่าจะแต่งผลโดยไม่ได้แต่งเหตุนั้น ก็จะเป็นไปไม่ได้ต้องเริ่มที่เหตุก่อนเสมอ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า สงัดจากกามและอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌานเมื่อใดก็ตามที่สงัดจากกามและอกุศลธรรม จิตจะเป็นสมาธิเข้าถึงปฐมฌานโดยธรรมชาติ แต่ใหม่ๆจะเข้าถึงได้เพียงแค่แวบเดียว จนตัวเราไม่สามารถที่จะรู้สึกตัวเลยว่า จิตของเรานั้นเป็นสมาธิ มันนิ่งได้แป๊บเดียว ต้องอาศัยการฝึกไปเรื่อยๆ โดยทำความรู้จักกับจิตที่เกิดจากความกำหนัดยินดีในกามคุณอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสที่น่าใคร่น่าปรารถนา จิตมันเคล้าอยู่กับอารมณ์ทางโลกเหล่านี้ เรียกว่าเกิดความกำหนัดยินดี เกิดกามคุณ เมื่อใดที่เพิกจากความกำหนัดในกามคุณนี้ออกได้ แล้วสงัดจากกามและอกุศลธรรม จิตก็จะเข้าถึงสมาธิโดยธรรมชาติได้ดีเอง สภาวะของสมาธิในปฐมฌาน จะประกอบไปด้วยท่าแจกแจงองค์ธรรมะก็คือ วิตกวิจารปิติสุขเอกคตา คำว่าวิตกก็คือการตรึกนึกคิด ถ้าจิตของปุถุชนธรรมดา เกิดสิ่งที่เรียกว่ากามวิตก คือตรึกนึกอยู่ในกามคุณ วันวันหนึ่งก็จะครุ่นคิดอยู่แต่ในเรื่องของกามารมณ์ทางโลกต่างๆที่น่าใคร่น่าปรารถนาเหล่านี้ เช่นเรื่องของการกินบ้าง เรื่องการละเล่นต่างๆบ้าง เรื่องเพื่อนฝูงบ้าง เรื่องของความรักบ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดเป็นกามวิตก ก็คือตรึกในกามคุณ เกิดเป็นพยาบาทวิตกบ้างก็มี จิตเกิดความเบียดเบียนก็มี เกิดความมุ่งร้ายความอาฆาตพยาบาทก็มี เวลาที่เราเจอใครก็ตาม ที่ตัวเองนั้นไม่ชอบมาก่อน บางทีก็เกิดมีจิตคิดไม่ดีมุ่งร้ายกับเขา อยากเอาคืนบ้าง อยากแก้แค้นบ้าง เขาเรียกว่าพยาบาทวิตก ความอาฆาตพยาบาท หรือว่าเกิดการเบียดเบียน เรียกว่าวิหิงสาวิตก คิดที่จะเบียดเบียน หรือเกิดอภิชฌา อภิชฌาก็คือความกำหนัดความเพ่งเล็งอยากได้ แสดงถึงกำลังของกิเลสที่มีความต้องการอยากจะได้เป็นของตัวเอง แต่องค์ธรรมของสภาพธรรมะก็คือโลภะความโลภนั่นเอง ซึ่งเมื่อมีกำลังก็สามารถจะล่วงกรรมบทได้ ทำให้สามารถนำไปสู่ทุคติภูมิได้ เกิดเป็นความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นเขา เห็นเขามั่งมีก็อยากได้บ้าง หรืออยากเอาคืนบ้าง ก็เกิดเป็นอกุศลธรรมนั่นเอง จิตใจของคนเราจะสงัดแบบนี้ได้ก็ด้วยอาศัยองค์ธรรมเหล่านี้ ถ้าใจของเรายังหมกมุ่นอยู่กับในเรื่องราวที่ทำให้ฟุ้งซ่านออกไป เราก็ต้องพิจารณาดูว่าทำไมจิตใจของเราจึงชอบพวกอารมณ์เหล่านั้น มันมีความอร่อยอร่อยตรงไหน เรื่องของกามคุณนั้น ที่จริงไม่ใช่แต่เรื่องวัตถุกามนะ จิตใจของเรายินดีที่จะคิดไปเรื่อยๆ ไปในเรื่องของกามนั่นแหละ เช่น วันพรุ่งนี้เราจะกินข้าวกับอะไร กินแบบนั้นแบบนี้อย่างไร เราจะคิดปรุงแต่งอาหารอย่างนั้นอย่างนี้ เราคิดได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ทั้งๆที่เวลาที่เรากินอาหารทานข้าวจริงๆนั้น บางทีใช้เวลาไม่กี่นาทีก็เรียบร้อยอิ่มแล้ว แต่ใจของเรานั้นจะคิดไปก่อนเป็นชั่วโมงได้เลยก็มี นี่คือตัวกามคุณที่จิตใจยินดีติดอยู่ในความคิดเหล่านั้น วางแผนอย่างนั้น วางแผนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เป็นชั่วโมงชั่วโมงนั่นแหละ ฉะนั้น ถ้าเห็นว่าจิตใจของเราติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องดูว่าทำไมถึงชอบ และมีความต้องการธรรมะอะไรมาแก้ไขได้ เหมือนอย่างที่ท่านผู้รู้ เคยบอกเคยสั่งสอนไว้ว่า กามคุณนี้ก็เหมือนกับสุนัขที่แทะกระดูกที่ไม่มีเนื้อไม่มีอะไร จะมีรสชาติอะไรเล่า ก็มีแต่รสชาติน้ำลายของตัวเองเท่านั้นแหละ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็แทะไปเรื่อยๆ แทะไปแทะไป ไม่ได้อะไรเกิดขึ้น ถ้าเรามาพิจารณาจนเห็นว่าถูกของท่านแล้ว จิตใจต้องยินดีที่จะสละออกจากสิ่งเหล่านั้น อีกอย่างหนึ่ง ถ้าใจของเราติดอยู่ในกามคุณในเรื่องเหล่านี้ ก็ต้องมีคนอื่นติดอยู่ในสิ่งที่เราต้องการเช่นกัน ก็ต้องเกิดความขัดแย้งกัน ท่านได้บอกไว้ว่า เหมือนเหยี่ยวที่ได้เนื้อก้อนหนึ่งแล้วบินขึ้นไป พวกเหยี่ยวพวกกาทั้งหลายที่ไม่ได้ ก็คิดที่จะมาแย่งชิงเอาไป บางทีถึงกับชีวิตเลยก็มี ถ้าหากว่าเหยี่ยวตัวแรกนั้น บินไปแบบไม่ยอมปล่อยก้อนเนื้อนั้น ที่จริงท่านก็ให้วิธีที่จะพิจารณาในกามคุณ มีตั้งหลายประเภท อย่างเช่น ให้เราพิจารณาอาการสามสิบสองก็ได้ พิจารณาเป็นธาตุก็ได้ ก็แล้วแต่ความเหมาะสม นี่เป็นหน้าที่ของวิจารณ์ ที่เรียกว่ากำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสัมมาสติ ที่เป็นไปเพื่อสัมมาสมาธิอีกด้วย เมื่อทำสำเร็จแล้ว จิตใจของคนเราก็พร้อมที่จะลงเป็นสมาธิ ก็ต้องวิจารณ์อีก ต้องพิจารณาอีก เช่นจะดูลมหายใจ ที่จริงเราดูได้หลายจุด หลายแบบก็ได้ ทีนี้เราต้องพิจารณาดูว่า ใจของเราชอบตรงไหน รู้สึกว่าตั้งได้ที่ไหนดี จะเป็นที่ปลายจมูกก็ได้ ปลายลิ้นปี่ก็ได้ เหนือสะดือก็ได้ ก็แล้วแต่เราจะพึงพอใจ บางคนก็ว่าต้องกำหนดตรงนั้นตรงนี้ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่ว่าอะไรหรอก ฉะนั้น ให้ตัวเรานี่แหละเลือกดู จิตใจของเราชอบที่ตรงไหนก็เอาตรงนั้น ส่วนลมหายใจเข้าลมหายใจออก เราชอบแบบไหนจะสั้นจะยาวจะลึกจะตื้น เราก็เลือกตามความพึงพอใจก็ได้ คือเรื่องของสมาธินั้น ถ้าจิตใจมีความยินดีมีความสบาย ก็ง่ายที่จะอยู่ถ้าอยู่ด้วยความอึดอัด คืออาการไม่สบายมันก็ไม่อยู่แล้ว ก็เหมือนกับเด็กๆที่พ่อแม่ต้องคอยดุด่าว่ากล่าวคอยจะว่าคอยจะตีอยู่เสมอๆถึงจะขังไว้ในห้องใส่กุญแจ เด็กก็พยายามที่จะหาวิธีออกมาจากบ้านนั้นจนได้ พอเด็กออกมาได้จากบ้านแล้ว ก็ไม่กลับมาง่ายๆนะ จิตใจของคนเราก็เช่นเดียวกันถ้าลมหายใจไม่สบาย จิตใจของคนเราก็ไม่สบายมันก็หาเรื่องที่จะหนีเที่ยวจะดึงกลับมาก็ดึงยาก ฉะนั้นส่วนสำคัญมากที่สุดในการกำหนดลมหายใจนี้ ก็เป็นตัววิจารณ์ที่แต่งลมหายใจแล้วค่อยดูว่า ได้ผลอย่างไรบ้าง มีท่านผู้รู้ได้ให้ข้อเปรียบเทียบไว้ว่า เหมือนคุณแม่ที่เลี้ยงดูลูกเป็น เวลาที่ลูกร้องไห้ขึ้นมา ก็จะรู้ว่าเสียงร้องแบบนี้แสดงว่าหิวข้าว เสียงร้องแบบนี้แสดงว่าจะต้องการให้อุ้มพอฟังออกก็รู้จักวิธีแก้ไข บางทีก็พาลูกนั้นออกไปเดินเล่นบ้าง เพราะเด็กมันหงุดหงิดง่ายบางทีก็ปวดท้องบางทีก็หิวนม บางทีก็อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราชำนาญก็จะฟังรู้เรื่องได้ แล้วก็แก้ไขได้ถูกต้องตรงจุดของเด็ก เด็กก็จะกลายเป็นคนว่านอนสอนง่าย นี่จิตใจของเราแท้ๆก็เช่นเดียวกัน เราดูอาการของจิตใจของเราดูอาการของลมหายใจ ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไป การปรับปรุงแก้ไขนี้มีข้อเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนกันกับพ่อครัวที่รับจ้างทำอาหาร ต้องดูที่เจ้านายว่าชอบอาหารแบบไหนชนิดใด ชอบรสชาติแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นรสเค็มรสหวานชอบเปรี้ยว ก็ไม่ต้องไปไต่ถามท่าน เพียงแต่ให้สังเกตสังกาดูเอาเอง พ่อครัวก็จะทำอาหารมาหลายๆรูปแบบ วางต่อหน้าท่านนายจ้างนั้น นายจ้างก็จะกินอาหารอันไหนมากกว่ากัน พ่อครัวก็จะจดจำเอาไว้ แล้ววันต่อๆมาก็ทำรสชาติแบบนั้นเพิ่มเติมขึ้นไป นี่การดูแลจิตใจของคนเราก็เช่นเดียวกัน ต้องวางหลายๆรูปแบบ ทดลอง เช่น ลมหายใจยาวเป็นอย่างนี้ชอบไหม จะหยิบไหม ไม่เห็นหยิบ อ้าว ลมหายใจสั้นก็แล้วกัน เข้าสั้น ออกสั้น เข้ายาว ออกสั้น จะกำหนดเฉพาะจุดหนึ่งหรือจะกำหนดสองจุดก็ได้นะ อันนี้ไม่มีในตำรับตำราใดๆ แต่ว่าเคยรู้จักจากผู้ที่ปฏิบัติมาแล้ว มีอยู่ท่านหนึ่งตอนที่ไปเรียนกรรมฐานใหม่ๆ อยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง มีท่านหนึ่งเป็นครูที่เกษียณราชการแล้ว มาทำสมาธิ สมาธิของท่านนั้นแข็งแรงมาก แล้ววิธีของเขาเป็นอย่างไร เขาได้ให้คำแนะนำว่า เขากำหนดที่กลางสมอง และกำหนดที่ก้นกบสองจุดพร้อมๆกัน นึกเหมือนกับว่ามีสาย เหมือนสายไฟฟ้าต่อกันระหว่างทั้งสองจุดนั้น พอสองจุดต่อกันแล้ว ใจจะสว่างขึ้นมา เหมือนเอาหลอดไฟติดอยู่ที่หม้อแบตเตอรี่นั่นแหละ พอสายไฟนั้นถึงขั้วนั้นขั้วนี้ปั๊บไฟก็สว่างขึ้นมาทันที รวมๆแล้วจะเลือกจุดไหน จะเลือกลมแบบใด ก็อยู่ที่ตัวของเรานี่เอง พอลมหายใจรู้สึกสบายขึ้น ก็พยายามขยายความรู้สึกที่สงบนั้นให้ทั่วๆตัวตนเอง ให้นึกถึงว่าลมในเส้นประสาท ลมในเส้นเลือดของเรานั้น คือเป็นพลังชนิดหนึ่ง เป็นความรู้สึกที่แล่นไปแล่นมา เวลาที่เราหายใจเข้าหายใจออก ลมหายใจนั้นเดินดีไหม หรือมีอะไรมาขัดข้องไหม ถ้าร่างกายรู้สึกเครียดตรงไหน แสดงว่านั่นแหละ คือขัดข้องอยู่ตรงนั้น ก็ต้องไล่มันคลี่คลายมันไปเรื่อยๆ นี่คืองานของวิจารณ์ ก็ตัววิจารณ์นี้เล่นบทสองบท บทหนึ่งเพียงแค่ดูเฉยๆ เป็นผู้รู้ รับรู้อะไรเกิดขึ้น ดีก็รับรู้ ไม่ดีก็รับรู้ อีกบทหนึ่งเป็นผู้ที่จัดการว่า ลมนี้สบายหรือไม่สบาย ถ้าไม่สบายก็ทดลองดูว่าจะแก้ไขได้ไหม ถ้ายาวกว่านี้จะดีไหม ก็ให้มันยาวกว่านั้นนิดหน่อย นี่ฝ่ายที่รับรู้ก็ดูเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเออที่เราเปลี่ยนอย่างนั้นไม่ดี เอาใหม่แก้ไขใหม่ ก็ฝ่ายที่รับรู้ต้องเป็นฝ่ายที่มีอุเบกขา มีขันติอยู่ได้ดูได้ดูไป ดูไปเรื่อยๆ อีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายที่จัดการอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องใช้ความเพียรต้องใช้ปฏิภาณฝึกไปแก้ไขไป คือการภาวนานี้ไม่ใช่เรื่องที่จะอ่านในตำรับตำรานะ แล้วก็เพียงเอามาทำตามแต่ละข้อแต่ละข้อ แล้วจะได้ผลออกมา ไม่ใช่อย่างนั้นบางครั้งก็ต้องแก้ไขที่ตัวของเราเองนี่แหละ ให้เข้ากับเรื่องที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนั้น ตัวนี้แหละที่จะเป็นที่ฝึกปัญญา ก็ถ้าพวกเราเพียงแต่ทำตามแต่ละข้อแต่ละข้อ ที่คนอื่นเขากำหนดไว้ ก็ไม่รู้จักวิธีใช้ปฏิภาณของตัวตนเอง พอเกิดปัญหาขึ้นมา ที่ไม่มีในตำรับตำรานั้น ก็ไม่รู้จะทำการแก้ไขได้อย่างไร เหมือนครูบาอาจารย์ท่านได้บอกไว้ว่าถ้าจะให้ท่านบอกทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกันกับว่า ให้อาหารจัดบนถาดมาวางตรงหน้าให้เรียบร้อย เราแค่เพียงยื่นมือไปเปิบเข้าปากเท่านั้น เราจะไม่มีปัญญาในการที่จะปรุงอาหารของตัวเองได้เลยเพียงแต่รับจากที่คนอื่นปรุงให้เท่านั้น ก็โง่เลยสิ ถ้าต้องการจะให้เกิดเป็นปัญญา ก็ต้องรู้จักปรุงด้วยตัวตนเองพลิกแพลงแก้ไขเอาเองบ้าง เอาลมหายใจนี่แหละเป็นครูสอนตนเอง เหมือนกันกับการเย็บผ้า ในครั้งแรกๆจะเย็บตะเข็บได้ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยดีเท่ากันยาวบ้างสั้นบ้างคดไปคดมาบ้าง เราจะทำอย่างไร ก็ต้องพยายามใหม่ฝึกเย็บใหม่ที่เราถีบจักรจังหวะพอดีไหม ที่เราดึงผ้าดึงพอดีไหม ก็ต้องรู้จักสังเกตทั้งผ้าด้วยทั้งจักรด้วย ทั้งมือเท้าของเราอีกด้วย ทดลองหลายอย่างจนได้ที่แล้ว แบบนี้แหละใช้ได้ ตะเข็บสวยแล้ว นี่เราได้ปัญญาเพราะอะไร เพราะเรารู้จักสังเกตตั้งคำถามขึ้นมาก็ต้องอาศัยความอยากด้วยนะ ความอยากให้มันดีอยากให้มันเป็น ที่ท่านบอกว่าเวลาภาวนา ไม่ให้อยากนะ ก็ท่านหมายถึงอยากในเรื่องของผล ไม่ใช่ภาวนาปุ๊บก็อยากจะได้ผลเลยทำนองนั้น เราต้องรู้จักเอาความอยากเพ่งไว้ที่เหตุต้องการทำเหตุให้ดีก่อนผลก็จะดีไปด้วยตามกันนั่นเอง บทธรรมะโดยพระภาวนาวิธานปรีชา ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ